สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปสอน Cinema 4D นะครับ กับ Nexthome Studio นะครับ โอเค ก็ เริ่มเลยวันนี้ จะเป็นการสอนการขึ้นแป๊บโทษนะครับ <coughs> การขึ้น Polygon นะครับ โดยการใช้ Subdivision นะครับ หรือผมไม่หน่อยผมจะเรียกว่า sub-d นะครับ โอเค ก็ ขึ้นกันเลย ก็ ข้อดีของมันคือสามารถทำให้เกิดรูป freeform ได้นะครับ มันจะเหมือนกับ HyperNurve นะครับ แต่เราสามารถ ตั้งความละเอียดอะไรของมันได้เป็น 1 2 3 4 5 ตามเลเวลนะครับ โอเค ผมขึ้นกันเลย วันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น มือนะครับ โอเค ผมก็ทำฝ่ามือมาก่อนนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น polygon นะครับ เปลี่ยนมาให้เป็น polygon นะครับ โอเค เสร็จแล้ว ผมก็จะมา select เลือก ผิวตรงนี้นะครับ โอเค โอเค เสร็จแล้วผมก็จะแบ่งคัดมันนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ มันก็จะตรงนะครับ 1 โอเค แบ่งเป็น4ส่วนนะครับ ลองกลับมาดู โอเคครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะ ทำเป็นนิ้วนะครับ โดยการ extrude inner นะครับ แต่พอเรา extrude inner อย่างนี้นะครับ จะได้ดูปุ๊บ มันจะเป็นการแบบทั้งกลุ่ม ผมไม่นะครับ ก็เลยผมต้องไปที่ตรงนี้ก่อน ไม่กลุ่มมันนะครับ พอเรา extrude inner ปั๊บ มันก็จะ แยกเป็น แต่ละ โพลีกอนนะครับพอเสร็จแล้ว extrude inner แล้ว ผมก็จะทำนิ้วออกมาโดย extrude ออกมานะครับ ทั้งหมดออกมา โอเค จากนั้นผมก็จะมาไล่นิ้วนะครับ นิ้วนี้ผมก็จะ นิ้วกลางผมก็จะยาวหน่อยนะครับ ทางผมก็จะยาวอีกนิดนึง จะยาวกว่านิ้วก้อยนะครับ โอเค นิ้วก้อยผมจะสั้นหน่อย ทำให้มันสั้นหน่อย ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำนิ้วโป้งนะครับ ผมก็จะ ดูเปลี่ยนมุมมอง โอเค การ knife มันนะครับ กดชิปค้างไว้ โอเค ผมก็จะ extrude มันออกมา Extrude มันออกมานะครับ เสร็จแล้ว ถ้าสังเกตนิ้วโป้งเนี่ย มือมันจะเป็นแบบเพ่ๆหน่อยนึงนะครับ ผมก็จะ select polygon นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้แบบผมมันจัดแกนยากนะครับผมก็จะเรียงมา มันก็จะขนานตามแกนนี้นะครับ โอเค ได้แล้ว แล้วผมก็จะผิวตรงนี้ ผมก็จะคัดมันนะครับ เพื่อทำ มือนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะทำนิ้วโป้ง ครับ นิ้วโป้ง แต่ผมว่าตัวนี้ผม จับอีกหน่อยดีกว่า โอเค แล้วก็ผมทำนิ้วโป้งนะครับ ผมก็ extrude ออกมานิ้วโป้งจะใหญ่กว่านิ้วอื่นนะครับ โอเค เสร็จแล้ว มันก็จะดูแข็งๆใช่ไหมครับ สังเกตว่ามันจะแข็งๆนะครับ การ จะลบไอ้พวกนี้ให้มันมนๆ ก็โดยการที่ select นี่นะครับ แล้วไปที่นี่นะครับ นี่ครับ Subdivision Surface นะครับ ปึ้ง เสร็จแล้วก็ใส่มันเข้าไป เห็นอะไรไหมครับ มันก็จะ อันนี้ขึ้นกลายเป็นเหมือนนิ้วมากขึ้นนะครับ แต่เราก็สามารถตัดได้นะครับ ผมก็จะตัดปรับมันอีกนิดนึงนะครับ โอเค มุมมองตรงนี้มัน แบ็ค โอเค ผมจะทำข้อมือนะครับ กดชิปค้างไว้ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ extrude มันนะครับ extrude มันออกมานะครับ นี่ข้อมือนะครับ โอเค จากนี้ขยับหน่อยนึง เราสามารถก็จัดนะครับ โดยข้อมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ แล้วเราก็คัดเป็นลูปนะครับ โอเค เอามาคัด knife เป็นลูปนะครับ โอเค ตัดมัน โอเค ปรับโพลีกอนมัน ปรับตัว ก็ค่อยๆปรับมันนะครับ อย่างนี้มันตอนนี้มันเพราะมัน เกินไปก็ไม่สวย ค่อยๆจัดโพลีกอนมันนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากนะครับ คร่าวๆเนี่ยก็ได้จะได้มือมานะครับ ก็ เรียบร้อย <laughs> เราก็จะได้มือมา ง่ายๆ ก็เห็นกันอันนี้อยู่ที่เราการตัดนะครับอันนี้เป็นแค่ ให้เห็นภาพนะครับ การขึ้นโพลีกอนด้วยตัว การขึ้น Object ด้วยการใช้ Subdivision นะครับมันก็จะเป็นโค้ง เราสามารถเพิ่มความละเอียดไปได้อีกนี่เราจะได้มือ เป็น นี่ความละเอียดเข้าไปได้อีกนะครับ เพิ่มความเนียนของมันนะครับ ถึง10นะครับ4 3นี่ เราก็จะได้ตัว Object มา สุดท้ายแล้วอาจจะทำเป็น Polygon ไปนะครับ ก็ได้เป็น Polygon นะครับ เป็นต้นอันนี้ก็คือการ ขึ้น โมเดลง่ายๆนะครับจาก Subdivision นะครับ Surface นะครับหรือ sub-d โอเคก็ด้วยความรวดเร็ว ก็ลองไปหัดทำกันดูนะครับตัวนี้จะสามารถขึ้นตัว Freeform ได้นะครับ ตัวก็ ทำแล้วก็จะตัดคัดเป็นข้อๆไปนะครับ ยืด โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เพื่อให้อันนี้ก็ทำเพื่อให้เห็นภาพนะครับ การทำงานของตัว Subdivision นะครับ โอเคครับ ก็ อย่าลืม Subscribe นะครับก็จะขึ้นประมาณมุมบนขวามือตอนคลายคลิปนะครับประมาณตรงนี้ ครับก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ โอเคสวัสดีครับผม